ฝันแบบนี้หมายถึงอะไร มาฟังกันค่ะ ฝันว่าตกจากที่สูง หมายถึงเรากำลังมีความวิตกกังวลหรือเครียดกับบางอย่างมากเกินไป ฝันว่ามาสาย หมายถึงว่าตอนนี้คุณกำลังแบกรับภาระของครอบครัวไว้อยู่
อีฟตื่นได้แล้ว แหมนอนสบายเลยนะ
ใช่ นอนสบายมาก วันนี้อยู่ที่ Sleepcity CDC เพราะที่นอนตัวนี้เป็นรุ่นแพลทินัม ความหนา สิบเอ็ด นิ้ว ช่วยรองรับศีรษะ ไหล่ หลัง ต้นขาและเท้า ป้องกันกล้ามเนื้ออักเสบจากการพลิกตัวผิดท่า มีชั้นยางพาราทำให้สัมผัสนุ่มแน่นไม่ยุบตัว พร้อมทั้ง เอช ดี Foam ที่ช่วยเพิ่มอายุการใช้งาน ชั้นวัสดุของเตียงมีด้วยกันถึง สี่ ชั้น ชั้นที่ หนึ่ง Cool Gel Memory Foam ช่วยกักเก็บความเย็น ชั้นที่ สอง Mini Pocket Spring ช่วยในการรองรับน้ำหนัก ชั้นที่ สาม Open Cell Organic Latex ช่วยรองรับส่วนเว้าส่วนโค้งตามสรีระร่างกาย สี่ Support Foam ช่วยรองรับจุดลงน้ำหนักต่างๆ ได้เป็นอย่างดี และยังมี Pocket Spring ไฟว์ Zone ที่สามารถกระจายน้ำหนักแยกจากกันได้ ปรับการเคลื่อนไหวอย่างอิสระทำให้คุณแทบไม่รู้สึกอะไรเลยเมื่อคนข้างๆขยับตัว และรองรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลกรัม ต้องนี่เลย Kingkoil แบรนด์ที่นอนที่มีประสบการณ์ผลิตที่นอนมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี ได้รับการรองรับจากสมาคมแพทย์สรีรศาสตร์สากล ไอ ซี เอ เป็นที่นอนระดับโลก ดีไซน์จาก ยู เอส เอ รับประกันสินค้าและโครงสร้างนาน สิบ ปี แถมตอนนี้ราคาคุ้มค่ามากๆ โปรโมชั่นลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อวันนี้แถมฟรีชุดเครื่องนอนครบชุด แถมส่งฟรี กทม และปริมณฑล อย่าลืมแวะมาดูที่นอนกันได้ที่ Sleepcity CDC เดินทางสะดวกที่จอดรถสบาย หรือดูได้จากโชว์รูมอื่นๆมากมาย คิดถึงที่นอน คิดถึง Kingkoil ด้วยนะ